คึกคักส่องบรรยากาศคนบันเทิงตบเท้าเข้าคูหาเลือกตั้งล่วงหน้า 2566 เป็นบรรยากาศที่คึกคักไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าวันแรกในวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 มีประชาชนคนไทยต่างพร้อมใจกันออกมาทำหน้าที่ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้ารวมไปถึงเหล่าคนบันเทิงเองที่บอกเลยว่าปีนี้ทุกคนต่างตื่นตัวกับการได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศมีหลายๆคนที่เดินทางเข้าคูหาเลือกตั้งล่วงหน้าพร้อมยังเชิญชวนคนไทยออกมาใช้สิทธิ์เพราะหนึ่งเสียงนั้นมีความหมายสามารถเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนประเทศต่อไปได้วันนี้เราจึงรวบรวมบรรยากาศของเหล่าคนดังในวงการบันเทิงที่เดินทางออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแต่ว่าจะมีใครบ้างไปดูกันเลยค่ะ